ซ่อมนานไหมหนุ่ม
ไม่นานครับลุง แต่ว่ายังไงเนี่ยผมต้องขอยกเข้าไปที่ศูนย์บริการเพื่อตรวจสอบให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับลุง ผมตรวจเช็คอาการให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีอะไรที่ต้องเปลี่ยนเพิ่มเติมอีก 3 รายการ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ โดรนไม่เป็นอะไรมาก ยังไงผมจะรีบแจ้งข่าวให้ทราบอีกทีนะครับ
เพิ่งไปเมื่อกี้เนี่ยเร็วจังอ่ะ
สวัสดีครับลุง โดรนซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเอาไปส่งนะครับ
ครับผมได้เลยครับ เร็วจังเนาะ
ลุงครับ ผมมาโดรนมาส่งครับ
ที่สยามคูโบต้า เราดูแลหลังการขาย ติดตามการส่งซ่อมอย่างรวดเร็ว ไม่ต้องรอนาน ดูแลถึงบ้าน ซื้อโดรนการเกษตรที่สยามคูโบต้า ครบครัน อุ่นใจมากกว่า